หินเดินได้ในทะเลทราย แคลิฟอร์เนีย กลางทะเลทรายกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาเรามักคาดหวังเพียงผืนทรายร้อนระอุ แต่ในบางมุมของทะเลทรายแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา กลับมีภาพที่ไม่คาดคิดก้อนหินขนาดต่างๆ กระจัดกระจาย และที่น่าประหลาดใจคือก้อนหินเหล่านี้ เคลื่อนที่ได้เองทิ้งร่องรอยยาวบนพื้นเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นคอยผลักพวกมันไปข้างหน้า นี่ไม่ใช่เรื่องแต่งแต่มันคือหนึ่งในปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เคยทำให้นักวิทยาศาสตร์ปวดหัวมานานหลายสิบปี จนกระทั่งไม่นานมานี้คำตอบของปริศนาก็เริ่มกระจ่างชัด ก้อนหินที่เคลื่อนที่ได้ถูกพบในพื้นที่ที่ชื่อว่าราเซแทรกเพลยาในอุทยานแห่งชาติเดธแวลลีย์พื้นดินที่นี่เป็นทะเลสาบโบราณที่แห้งเหือดเหลือเพียงผืนดินโคลนแตกเป็นรอยแยกกว้างก้อนหินบางก้อนหนักกว่า 300 กิโลกรัม แต่ทุกก้อนมีร่องรอยยาวบนพื้นดินเหมือนถูกลากหรือผลักไปทีละน้อยบางร่องรอยยาวหลายสิบเมตร และเปลี่ยนทิศทางอย่างไม่เป็นเส้นตรง เรื่องราวของก้อนหินเดินได้ถูกบันทึกตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ 20 นักสำรวจต่างประหลาดใจและตั้งคำถามว่าอะไรทำให้หินเหล่านี้เคลื่อนที่ได้มีหลายทฤษฎีเกิดขึ้นทั้งแรงลมแผ่นดินไหวหรือแม้แต่ฝีมือมนุษย์ต่างดาว แต่ทุกสมมติฐานมีข้อโต้แย้งเพราะไม่มีใครเคยเห็นหินเคลื่อนที่ต่อหน้าและหลายก้อนหนักเกินกว่าลมจะผลักได้ นักวิทยาศาสตร์ใช้เวลานานหลายสิบปีในการเฝ้าสังเกตและใช้เทคโนโลยีติดตามจนกระทั่งปี 2014 ทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซานดิเอโกได้ไขปริศนาสำคัญนี้ พวกเขาพบว่าหินเหล่านี้เคลื่อนที่ในวันที่หายากมากนั่นคือวันที่อากาศหนาวจัดจนเกิดน้ำแข็งบางปกคลุมผิวดินหลังจากฝนตกลงมาน้ำแข็งจะก่อตัวเป็นแผ่นบางๆรอบก้อนหินและเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นน้ำแข็งบางส่วนเริ่มละลายทำให้แผ่นน้ำแข็งแตกออกเป็นชิ้นๆแล้วถูกลมพัดไปช้าๆแรงจากน้ำแข็งที่ลื่นและเคลื่อนตัวพร้อมกับลมจึงดันหินให้เคลื่อนไปบนผิวดินที่เปียกและลื่นได้ ความเร็วของหินอาจอยู่เพียงไม่กี่เซนติเมตรต่อวินาทีทำให้ยากที่จะสังเกตด้วยตาเปล่าแต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงหรือหลายวันก็จะเห็นการเปลี่ยนตำแหน่งชัดเจน สาเหตุที่นักวิทยาศาสตร์ต้องใช้เวลานานกว่าจะหาคำตอบเพราะปรากฏการณ์นี้ต้องเกิดจากเงื่อนไขเฉพาะพร้อมกันหลายอย่างทั้งฝนตกอุณหภูมิลดลงจนเกิดน้ำแข็งลมแรงและผิวดินที่ลื่นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไม่บ่อยอาจแค่ไม่กี่ครั้งในหนึ่งทศวรรษ แม้เราจะรู้คำตอบแล้วแต่ก้อนหินที่ขยับได้เองก็ยังคงเป็นสิ่งดึงดูดใจนักท่องเที่ยวและผู้หลงใหลในปริศนาธรรมชาติภาพของร่องยาวบนพื้นดินที่ทอดไปไกลสุดสายตาเป็นเครื่องเตือนใจว่าธรรมชาติยังมีวิธีสร้างสิ่งน่าพิศวงโดยไม่ต้องพึ่งฝีมือมนุษย์ ก้อนหินที่เคลื่อนที่ได้ในทะเลทรายไม่ใช่เรื่องลึกลับที่ไม่มีคำอธิบายอีกต่อไปแต่ความจริงเบื้องหลังกลับทำให้เราตระหนักว่าโลกนี้เต็มไปด้วยปรากฏการณ์ที่ซับซ้อนและงดงามเกินกว่าจะมองข้ามบางครั้งคำตอบของปริศนาก็ไม่ได้ลดทอนความน่าทึ่งแต่อาจยิ่งทำให้เราเคารพธรรมชาติมากขึ้น